สวัสดีครับผู้ชมพบกับ อิมทีวีนะครับ วันนี้เรามางานงานอะไรครับคุณเฟิร์ส งานมะม่วงครับ เราจะไม่เล่นอะไรครับคุณเฟิร์ส
เอ่อบ้านผีสิงครับ
บ้านพี่สิงห์บอกเลยว่าน่ากลัวสัสๆเลยนะครับ แต่มึงต้องนำมาเคเปล่า เนี่ยคุณเฟิร์สนะครับ ไม่ได้เจอมานานในช่องคลิปนะครับ เนี่ย นี่ครับผู้ชม เราจ่ายตังค์ครับนำไปเลย
ไปว่าเราสองคนมันตัดขาดและภาวนา
ไอ้เบิร์ดค่อยๆเดิน ไอ้เฟิร์ส เฟิร์สกล้องมันไม่ถ่ายฮะ
มาดิดิมาดิ
แป๊บ อะไร อะไร
มา
แป๊บกล้องไม่ถ่าย
มาดู
ฮะ
ที่นั่งเรา
รอ
มาดูมา เปิดไฟ
ไอ้เหี้ยแค่นี้กูก็กลัวแล้ว
มาเร็ว เดินมาเร็วดิ
โอ้ยเหี้ย
มืด เฮ้ยเร็ว
อะไร เหี้ยอะไร อะไรมีอะไรตามไปมีอะไรต่อ
จริงแล้วเอาจริงแล้ว
อ่ะไป เดินนี่
เอาโทรศัพท์มา
บอกไม่กลัวผีอ่ะ อ่ะมึงต้องถือนะถือให้เห็นผีด้วยนะ
เออ
กลับด้านไอ้สัส มึงกลัวเกินแล้วไอ้เหี้ยกลับด้านเออ เดินเลย
What the fuck อี fuck you
ผ่านไปเลย ไอ้เบิร์ดรอก่อน
ไม่มีอะไรครับชิวๆตบแม่ง
ต่อยเอ้ยเอ้ยต่อยเป็นนักมวย
เฮ้ยได้
ไอ้ยี่หน้าอย่างแบนอ่ะเดินไปดิ
รอก่อนเราไปขยับ
ไม่ต้องรอผลักได้แต่ห้ามต่อยอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เบิร์ดรอก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนบังคับเหรอพี่ผมขอร้องพี่ พี่ขอร้อง
เร็ว
เออกันไว้นะ
เออเร็ว
ว้าย ว้าย
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ย มาดิ
ไอ้แดงบอกไม่กลัวกระสือไง ไอ้บอส บอส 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 บอสช่วยด้วย บอสลงมาช่วย
เออ เฮ้ย
มึงนะ โอ้ ยจะถึงทางออกอยู่แล้ว
โอ้ แม่งเจอผีกระสือจนสุดท้ายเลย
โอ้ย
เกิ ตาย
โอ้ยจะถึงทางออกอยู่แล้วอะไรมึงเนี่ย
เออ
คุณผู้ชมน่ากลัวมากเลยน่ากลัวไหม
ไม่เลย
ก็ไม่ได้งานน่ากลัวนี่หว่า
โอ้โห คุณคุณพี่ในการจะเอาไป
ได้ซื้อนี่ปะ
ที่ไหน
ช็อกโกแลตดูไบ
ตังค์ไม่พอ ทีมจะกินเหรอ
กินดิ
กินอะไรอีกไหม
ไม่เอาดีกว่า
จะกินน้ำ
เอาไหม
ไปเดินไหมไปเดินดูไหม
ชิมได้ไหมครับ เราจะหาชิมของฟรีนะครับคุณผู้ชม <laughs> ครับขอดูครับ อันนี้คือลูกชิ้นปลาเหรอครับ ชิมได้จิ้มน้ำจิ้มดิเฟิร์สแซ่บเลยนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ย อร่อย มันเด้งๆนะ ครับ มันเด้งๆไหมเฟิร์ส
อร่อย
อร่อยเนาะ ไปเดินไปต่อ เราจะเดินหาของกินนะครับเราจะหากินของฟรีนะครับ
อันนี้รถด่วนปะ
ไม่ใช่ครับ
เป็น
ชิมได้ไหมครับ
อ๋อตรงไหน
ลองชิมดูอร่อยเปล่า อันนี้กระปุกละกี่บาทครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบ เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยไหม ไปเราเดินต่อครับว่ามีอะไรกินอีก อันนี้ผมลองชิมได้ไหม
ชิมได้เลย
พี่ขายเป็นอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่เนี่ยฝาละโลค่ะเจ็ดสิบบาท
ฝาละเท่าไหร่นะ
ฝาละเจ็ดสิบบาทค่ะ
แล้วแบบนี้ครับ
อันนี้ครึ่งกิโล
มันเป็นน้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับ
เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ
น้ำตาลมะพร้าว คิดว่าน้ำตาลปี๊บครับ เราเฟิร์สลองกินไปยัง
กินแล้ว
เป็นไงบ้าง
อร่อยหวานหวาน
หวานหวานเจี๊ยบอ่ะ หากินของฟรีต่อนะครับ
ราคาไม่แพงห่อละสามสิบบาทสามสิบบาท
ครับ ชิมได้เหรอครับ ผมกินไม่กินไม่เป็นนะครับ ถ้าไม่เป็นไม่ต้องกิน ไอ้เฟิร์สกินเป็นเหรอ
แล้วบีบไง
กัดเลย ไอ้เฟิร์สเฟิร์สมันมีที่แกะให้อยู่ มันมีที่แกะให้อยู่ เนี่ยมีที่แกะให้อยู่เนี่ยแกะได้แล้วเนี่ย
ไหนวะ
เดี๋ยวจะลองกินครับมันเป็นยังไงครับใหม่เอาใหม่ทำหน้าที่เห็นหน้าปกคลิปเลยครับ นี่ครับ อ๋อใช่ไหมเฟิร์ส โอ้ เอาครับเราก็ เดินดูให้ทั่วงานนะครับก็ อันนี้ก็เป็นกระต่ายครับ มีเครื่องเล่นมีอะไรมีหมดทุกอย่างเลยนะครับ
ห้าสิบบาทขายนะครับ สามตัว
มันๆแล้วก็ออกออกหวานหวานหน่อยนึงครับ มีการแสดงนะครับ อันนี้ตักปลาครับ
อ่ะมายี่สิบ
แต่มันขึ้นอยู่ที่ไอ้นี่ด้วยนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
คนเยอะมากเลยนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ ผมบอกเลยครับ
มอเตอร์ไซค์ฟ้านะครับ
อันนี้ล้วงไหนะครับ
และก็นี่นะครับด้านหน้าผมนี่นะพัดลมไอเย็นนี่ก็ออกไปแล้วสองตัวผู้โชคดีนะครับได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้านบนยังเหลืออีกหลายตัวนะครับมามาช่วยกันเอาไปหน่อยคืนนี้ มาแบกกันไปนะครับเดินหน้าเวทีไหทองพาโชคของเราได้เลยยี่สิบบาทเท่านั้นอย่ามัวลังเลใจยี่สิบบาทเท่านั้น
ไอ้รถไฟฟ้า
ยี่สิบบาทห้าใบหนึ่งร้อยบาทนี่ท่านก็อาจจะได้เป็นเจ้าของนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ด้านหน้าเวทีของผมตอนนี้เลยนะครับ
นี่ครับ
เอาลุ้นให้ดีครับพี่แม่ได้ยินเสียงแว่วๆบอกแปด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 สองพันนะครับคืนนี้สองพันใครจะได้เป็นเจ้าของนะครับสองพันแปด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 
ดูกระต่ายกันดีกว่าครับ
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ คันนี้นี่ช้าแข่งความเร็วนี่ก็หกสิบเจ็ดสิบโล
บ้านมีสิ่งสนุกอยากเล่นดีกว่า อันนี้เป็นรถกระป๋องนะครับ ไม่คนน่ากลัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาลุ้น เดี๋ยวมาลุ้นอีกเดี๋ยวรอรออีกสักแป๊บนึง
อันนี้ตักกุ้งนะครับ
ตักกุ้งตักกุ้งเพิ่งเคยเห็น
อาเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ตักกุ้งเพิ่งเคยเห็น
เดินเรือเข้ามากันก่อนนะฮะมาดูที่เขามุงอะไรกันเนี่ยหน้าเวทีเนี่ย
เทมโบลีนนะครับ
แต่รางวัลเราออกจริงๆคืนนี้ออกกัน
ตักกุ้งตักกุ้งเพิ่งเคยเห็น
มาดูบรรยากาศบ้านผีสิงเรากัน
ติดๆเลย เรานะครับ
ผมผมเพิ่งเข้าไปนะครับก็ น้ำหอม
หนึ่งบาท
หน้างานมะม่วงครับ เฮ้ย ดูหน้างานมะม่วงมีไฟแดงแล้ว
ไฟชมพูไม่ใช่หรอ
ฮะ อันนี้ก็เป็นหน้างานครับ มันมันอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงไงเหรอครับ แล้วก็จะกลับกันแล้วนะครับ ก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับ เฟิร์สวันนี้มีใคร วันนี้มีแก๊งนี้นะครับคุณผู้ชมมาโซนเครื่องเล่นที่เราไปเมื่อกี้นะครับ ก็โอ้โหไอ้เหี้ยบ้านผีสิงโคตรน่ากลัวเลยไอ้สัตว์ถ่ายในบ้านผีสิงอ่ะไอ้เหี้ย
น้ำมัน ไปไหนต่อ
ก็ ก็ขอจบเพียงคลิปเป็นเท่านี้นะครับ ก็ไอ้เฟิร์สเฟิร์สปิดกล้องนี้ ปิดกล้องนี้ ปิดคลิปดิปิดคลิปดิ